สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา 2562 เป็นวันที่ 4 เวลา 8:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลประจำปีการศึกษา 2562 วันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพขอพระราชทานถวายปริญญาคหกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การออกแบบแฟชั่นแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ขอประทานถวายปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์วิทยาลัยเพาะช่าง แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จากทั้งสองแห่งแก่ผู้ทรงคุณวุฒิรวม 11 คนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากทั้งสองแห่งรวม 2,891 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มีพื้นที่การศึกษา 4 พื้นที่ประกอบด้วยพื้นที่ศาลายาพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิวิทยาลัยเพาะช่างและวิทยาเขตวังไกลกังวลมุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติให้สามารถก้าวสู่สังคมการประกอบการสร้างงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมและงานสร้างสรรค์ที่มีคุณค่าตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนและสังคม สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่รู้ทฤษฎีเก่งปฏิบัติและมีความคิดสร้างสรรค์นับเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ทางวิชาการทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในสายวิชาชีพที่ครบวงจรใน 3 กลุ่มความรู้คือกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์